ในโลกที่ทุกอย่างหมุนเร็วขึ้นทุกวัน ธุรกิจที่กล้าเสี่ยงและมองการไกล คือผู้ที่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงเกมของโลกได้จริง ๆ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางบริษัทที่เริ่มจากตลาดภายในประเทศ สามารถขยายไปครองตลาดโลกได้ภายในเวลาไม่กี่ปี ความกล้า ความคิดสร้างสรรค์ และการอ่านเกมอนาคต คือกุญแจสำคัญที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EDD Channel ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวไอทีธุรกิจและ startup เราจะเล่าเรื่องยากๆ ให้คุณเข้าใจง่าย แบบจับใจความได้ทันทีทำให้ทุกแนวคิดซับซ้อน กลายเป็นเรื่องที่คุณเข้าใจและสนุกไปกับมัน เข้าใจง่าย กระชับ และทันเหตุการณ์เสมอ ถ้าคุณอยากติดตามเรื่องราวเด็ด ๆ ของโลกเทคโนโลยีและธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ย้อนกลับไปปี 2003 เมื่อ eCommerce โลกเริ่มขยับตัวอย่างจริงจัง Alibaba ซึ่งเป็น startup จีนที่ก่อตั้งโดย Jack Ma ได้เริ่มมองเห็นโอกาสใหญ่ในตลาดโลก แม้ในขณะนั้น eCommerce ในจีนยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น และผู้บริโภคจีนยังไม่คุ้นเคยกับการซื้อขายออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบ แต่สิ่งที่แตกต่างคือ Jack Ma และทีมงานของเขามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน การสร้างแพลตฟอร์มที่จะเชื่อมโยงผู้ผลิตขนาดเล็กในจีนกับผู้ซื้อทั่วโลก ในช่วงเวลานั้น ธุรกิจจีนจำนวนมากยังมุ่งเน้นตลาดภายในประเทศเป็นหลัก การส่งออกอาจเป็นเรื่องยุ่งยากสำหรับ SME ขนาดเล็ก และยังขาดเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสำหรับการโปรโมทสินค้าสู่ต่างประเทศ Alibaba เล็งเห็นช่องว่าง และสร้างเว็บไซต์ alibaba.com เพื่อทำหน้าที่เป็นศูนย์กลาง B2B ออนไลน์ ที่สามารถรวมผู้ซื้อและผู้ขายจากทุกมุมโลกเข้าด้วยกัน สิ่งที่น่าสนใจคือการเริ่มต้นของ Alibaba ไม่ใช่เรื่องของการลงทุนมหาศาล หรือเทคโนโลยีที่ซับซ้อนมาก แต่เป็นเรื่องของการเข้าใจผู้ใช้และผู้ประกอบการจีน ทีมงานของ Jack Ma ให้ความสำคัญกับการสอนผู้ประกอบการ ให้เข้าใจวิธีการใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ สร้างโปรไฟล์สินค้า เขียนคำอธิบายที่เข้าใจง่าย และสื่อสารกับผู้ซื้อจากต่างประเทศได้อย่างชัดเจน ความท้าทายครั้งใหญ่คือภาษาและวัฒนธรรม ผู้ซื้อจากยุโรปหรืออเมริกา มักคุ้นเคยกับภาษาอังกฤษ และมีความคาดหวังสูงเรื่องความน่าเชื่อถือ และคุณภาพสินค้า ในขณะเดียวกัน ผู้ขายจีนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยเข้าใจวิธีการนำเสนอสินค้าสู่ตลาดต่างประเทศ แพลตฟอร์มของ Alibaba จึงไม่เพียงแต่ทำหน้าที่เป็นตลาด แต่ยังต้องเป็นตัวกลางด้านการศึกษา และสร้างความเชื่อมั่น ในปี 2004 Alibaba เริ่มเห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ พวกเขามีผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งผู้ซื้อจากต่างประเทศและผู้ขายจีน จำนวนสินค้าที่โพสต์เพิ่มมากขึ้น และธุรกรรมแรก ๆ ที่เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์ม ช่วยยืนยันว่าโมเดล B2B ออนไลน์นี้สามารถทำงานได้จริง การมุ่งเน้นไปที่ความครบถ้วนของผู้ขาย และให้ข้อมูลที่ครบถ้วนสำหรับผู้ซื้อ ช่วยลดความกังวลในตลาดระหว่างประเทศ ความสำเร็จในช่วงแรกนี้ยังเกิดจากการสร้างชุมชนออนไลน์ ผู้ซื้อและผู้ขายสามารถให้คำแนะนำ แสดงความคิดเห็น และรีวิวกันเอง สิ่งนี้ช่วยสร้างความไว้วางใจ และทำให้ผู้ประกอบการจีนมองเห็นว่าการเข้าสู่ตลาดโลกไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป นอกจากแพลตฟอร์ม B2B Alibaba ยังเริ่มทดลองโมเดล B2C และ C2C ในเวลาต่อมา โดยเปิด Taobao.com ในปี 2003 เพื่อแข่งขันกับ eBay ในจีน ซึ่ง Taobao กลายเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้บริษัทเติบโตอย่างรวดเร็ว การตัดสินใจนี้สะท้อนให้เห็นวิสัยทัศน์ของ Jack Ma ที่ไม่ได้มองแค่ตลาดเดียว แต่กำลังสร้างเครือข่าย eCommerce ครบวงจร ทั้ง B2B B2C และ C2C ในด้านเทคโนโลยี Alibaba ให้ความสำคัญกับระบบการค้นหาและแนะนำสินค้า แม้ในช่วงแรกอินเทอร์เน็ตจีนจะช้าและไม่เสถียร ทีมพัฒนาต้องออกแบบระบบให้สามารถทำงานได้ดีแม้บนเครือข่ายช้า พวกเขาพัฒนาเครื่องมือค้นหาที่ช่วยให้ผู้ซื้อค้นหาผู้ขายที่เหมาะสมได้รวดเร็ว และทำให้แพลตฟอร์มเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็ว สิ่งที่สำคัญอีกประการคือ การสร้างความมั่นใจด้านการเงิน บริษัทเริ่มให้ความสนใจกับระบบชำระเงินออนไลน์ การจัดการความเสี่ยง และการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการส่งออก ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงให้กับผู้ซื้อ และสร้างความเชื่อมั่นในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศ ช่วงปี 2005 Alibaba เริ่มได้รับการยอมรับในเวทีโลก ความสำเร็จของ Taobao และ Alibaba.com ทำให้มีนักลงทุนจากต่างประเทศสนใจ และเริ่มเห็นภาพของจีนในฐานะศูนย์กลางการผลิตและการค้าระดับโลก บริษัทเริ่มสร้างพันธมิตรกับผู้เล่นระดับโลก ทำให้ระบบนิเวศของ Alibaba แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ในแง่กลยุทธ์การตลาด Alibaba เน้นการปรับตัวเข้ากับความต้องการของตลาดโลก พวกเขาเข้าใจว่าการแข่งขันไม่ได้อยู่แค่เรื่องราคา แต่เป็นเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่น การให้ข้อมูลครบถ้วนและการบริการ ซึ่งสิ่งนี้ยังคงเป็นรากฐานสำคัญของการเติบโตอย่างยั่งยืน Alibaba ในช่วงปี 2003 ถึง 2005 แสดงให้เห็นว่าการเข้าสู่ตลาดโลกไม่ได้เกิดจากเทคโนโลยีล้ำหน้าเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการผสานระหว่างวิสัยทัศน์ การเข้าใจผู้ใช้ การสร้างชุมชน และการสร้างความน่าเชื่อถือในระบบการซื้อขายออนไลน์ การตัดสินใจที่ฉลาดและมองการไกลของ Jack Ma กลายเป็นตัวอย่างที่บริษัท startup ทั่วโลกศึกษากัน นอกจากนี้การเข้าสู่ตลาดโลกยังช่วยยกระดับเศรษฐกิจของจีน และเปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศในฐานะศูนย์กลางการผลิตไปพร้อมกัน Alibaba ไม่ได้เป็นแค่แพลตฟอร์มขายของ แต่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างผู้ประกอบการจีนและผู้บริโภคทั่วโลก การเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับมาตรฐานสากล เป็นสิ่งที่ทำให้บริษัทนี้เติบโตได้อย่างมั่นคง ความท้าทายต่อไปคือการแข่งขันจากผู้เล่นระดับโลก การปกป้องสิทธิผู้ขาย และการจัดการกับข้อจำกัดด้านกฎหมายระหว่างประเทศ แต่ Alibaba แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวอย่างรวดเร็ว การสร้างนวัตกรรมในด้านบริการ และการสนับสนุนผู้ขาย รวมถึงการเข้าใจความต้องการของผู้ซื้อ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จในตลาดโลก ในมุมมองของธุรกิจและเทคโนโลยี เราเห็นได้ชัดว่าการขยายตัวของ Alibaba เป็นตัวอย่างของการรวมวิสัยทัศน์ กลยุทธ์ และเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน การเติบโตของบริษัทไม่ใช่เรื่องโชค แต่เป็นผลลัพธ์ของการวางแผน การปรับตัว และการเข้าใจผู้ใช้ทุกระดับ ทั้งผู้ประกอบการขนาดเล็กและผู้บริโภคทั่วโลก และนี่คือเรื่องราวการบุกตลาดโลกของ Alibaba ในช่วงปี 2003 ถึง 2005 บริษัทที่เริ่มจากความเข้าใจผู้ประกอบการจีน สู่การสร้างแพลตฟอร์มที่เชื่อมโยงผู้ซื้อและผู้ขายจากทุกมุมโลก การเติบโตนี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนภูมิทัศน์ของ eCommerce จีน แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับผู้ที่อยากนำธุรกิจสู่เวทีโลก
แม้ว่าความสำเร็จเริ่มต้นของ Alibaba จะโดดเด่น แต่การก้าวเข้าสู่ตลาดโลกก็ไม่ได้ปราศจากความท้าทาย การเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคในต่างประเทศ และสร้างความเชื่อมั่นเป็นเรื่องสำคัญมาก ผู้ซื้อจากอเมริกา ยุโรป หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่างมีความคาดหวังสูง ทั้งเรื่องคุณภาพสินค้า การจัดส่ง และการบริการหลังการขาย ซึ่งแตกต่างจากตลาดภายในประเทศจีน หนึ่งในกุญแจสำคัญที่ทำให้ Alibaba ประสบความสำเร็จ คือระบบการตรวจสอบผู้ขาย บริษัทเริ่มมีการจัดอันดับผู้ขาย ตรวจสอบความน่าเชื่อถือ และให้คะแนนผู้ขายตามประสิทธิภาพ การจัดอันดับนี้ไม่เพียงช่วยให้ผู้ซื้อมั่นใจ แต่ยังเป็นแรงจูงใจให้ผู้ขาย ปรับปรุงคุณภาพสินค้าและบริการให้ดียิ่งขึ้น ในช่วงปี 2004 ถึง 2005 Alibaba ยังเน้นการสร้างความแตกต่างด้วยการใช้เทคโนโลยีด้านค้นหา และแนะนำสินค้า ระบบค้นหาของ Alibaba ถูกพัฒนาให้สามารถจัดกลุ่มสินค้า และผู้ขายตามหมวดหมู่และความสนใจของผู้ซื้อ ทำให้การค้นหาง่ายและตรงตามความต้องการ นอกจากนี้แพลตฟอร์มยังสนับสนุนการสื่อสารระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายแบบเรียลไทม์เพื่อให้การเจรจาและการตกลงธุรกรรมเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว Taobao.com ซึ่งเปิดตัวในปี 2003 กลายเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของ Alibaba ในตลาดจีน ระบบ C2C ของ Taobao ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่ต้องการซื้อสินค้าหลากหลาย และมีราคาที่แข่งขันได้ แพลตฟอร์มนี้ยังสร้างชุมชนผู้ใช้ที่แข็งแกร่ง ผู้บริโภคสามารถรีวิวสินค้า แนะนำผู้ขาย และแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ทำให้เกิดความไว้วางใจในชุมชนออนไลน์ อีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญคือระบบชำระเงินออนไลน์ และการจัดการความเสี่ยง ในช่วงเวลานั้น การจ่ายเงินออนไลน์ยังไม่แพร่หลาย และผู้บริโภคต่างกังวลเรื่องความปลอดภัยของธุรกรรม Alibaba จึงเริ่มพัฒนาระบบ Escrow เพื่อให้ผู้ซื้อสามารถชำระเงินผ่านแพลตฟอร์ม และผู้ขายจะได้รับเงิน เมื่อผู้ซื้อยืนยันว่าได้รับสินค้าอย่างถูกต้อง การสร้างระบบความปลอดภัยนี้ช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มความเชื่อมั่นในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศ Alibaba ไม่เพียงแต่เน้นผู้บริโภคและผู้ขายเท่านั้น แต่ยังสร้างเครือข่ายพันธมิตรกับองค์กรและบริษัทขนส่งระหว่างประเทศ การร่วมมือกับผู้ให้บริการโลจิสติกส์ทำให้การจัดส่งระหว่างประเทศรวดเร็วและเชื่อถือได้ บริษัทเริ่มมองเห็นโอกาสที่จะเชื่อมโยงผู้ผลิตในจีนกับตลาดทั่วโลกอย่างมีประสิทธิภาพ ในเชิงกลยุทธ์ การเติบโตของ Alibaba ยังสะท้อนถึงความเข้าใจในธุรกิจระหว่างประเทศ การปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรม และความคาดหวังของผู้บริโภคต่างชาติเป็นหัวใจสำคัญ ทีมงานต้องเข้าใจข้อจำกัดด้านกฎหมาย นโยบายภาษี และข้อกำหนดของแต่ละประเทศ เพื่อให้ธุรกรรมเป็นไปอย่างราบรื่น นอกจากนี้การทำการตลาดเชิงเนื้อหา Content Marketing ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญ Alibaba เริ่มให้ความรู้กับผู้ประกอบการจีน เกี่ยวกับวิธีการโปรโมทสินค้า การสร้างรูปถ่ายที่ชัดเจน การเขียนคำอธิบายสินค้าอย่างมืออาชีพ และวิธีการตอบสนองต่อคำถามจากผู้ซื้อ นี่เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความเชื่อมั่นและความน่าเชื่อถือในระยะยาว ในช่วงเวลานี้ตลาดโลกเริ่มสังเกตเห็นศักยภาพของ Alibaba นักลงทุนต่างชาติเริ่มสนใจและให้ทุนสนับสนุน การได้รับการยอมรับจากตลาดโลก ไม่เพียงช่วยให้บริษัทเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ยังช่วยสร้างชื่อเสียงและเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับผู้ซื้อและผู้ขาย สิ่งที่น่าสนใจคือ Alibaba ไม่ได้เน้นแต่การขยายตัวเชิงปริมาณ แต่ยังให้ความสำคัญกับคุณภาพของบริการและระบบสนับสนุน การมีศูนย์บริการลูกค้าและทีมสนับสนุนที่เข้าใจความต้องการของผู้ใช้ทั่วโลก เป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่างและทำให้แพลตฟอร์มนี้ยืนหยัดได้อย่างมั่นคง ในมุมมองของเทคโนโลยี ทีมงานพัฒนาระบบสเกลใหญ่ เพื่อรองรับการเติบโตของผู้ใช้งาน พวกเขาออกแบบเซิร์ฟเวอร์และ Base Data ให้สามารถจัดการกับธุรกรรมจำนวนมหาศาล และทำให้ระบบมีความเสถียรแม้จำนวนผู้ใช้จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อีกหนึ่งความสำเร็จสำคัญคือ การสร้างระบบนิเวศครบวงจรของ Alibaba ไม่ว่าจะเป็น B2B B2C C2C ระบบชำระเงิน และโลจิสติกส์ ทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ ทำให้ผู้ใช้สามารถซื้อขายสินค้าได้อย่างง่ายดาย ทั้งผู้ประกอบการรายเล็ก และผู้บริโภคทั่วไป สามารถใช้บริการได้อย่างสะดวก ความท้าทายในช่วงนี้คือการแข่งขันจากผู้เล่นต่างประเทศอย่าง eBay และ Amazon แต่ Alibaba ใช้กลยุทธ์ปรับตัวให้เข้ากับตลาดจีน และตลาดโลกในเวลาเดียวกัน การใช้เทคโนโลยีเพื่อปรับปรุงประสบการณ์ผู้ใช้ การสร้างความเชื่อมั่น และการสนับสนุนผู้ประกอบการจีน คือสิ่งที่ทำให้ Alibaba แตกต่างและยืนหยัดได้ ในช่วงปี 2003 ถึง 2005 การบุกตลาดโลกของ Alibaba สร้างบทเรียนสำคัญให้กับ startup ทั่วโลก การเข้าใจผู้ใช้เป็นหัวใจของความสำเร็จ การสร้างความเชื่อมั่นและการปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของตลาดต่างประเทศ สามารถสร้างความแตกต่างอย่างยั่งยืน การใช้เทคโนโลยีไม่ใช่การสร้างฟีเจอร์ใหม่ แต่การแก้ปัญหาให้ผู้ใช้จริง ๆ และนี่คือเรื่องราวของ Alibaba ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่ง บริษัทที่เริ่มจากการเข้าใจผู้ประกอบการจีน มุ่งสู่การเป็นผู้เล่นระดับโลก และเปลี่ยนภูมิทัศน์ของ eCommerce ไปตลอดกาล การเติบโตนี้ไม่ใช่เรื่องโชค แต่เป็นผลลัพธ์ของวิสัยทัศน์ กลยุทธ์ และการทำงานอย่างมุ่งมั่น
เมื่อ Alibaba ขยายตัวสู่ตลาดโลก สิ่งที่สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนคือ ความเข้าใจในเชิงกลยุทธ์ของ Jack Ma และทีมงาน การทำให้ผู้ประกอบการจีนสามารถแข่งขันในเวทีโลก ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การขายสินค้า แต่หมายถึงการสร้างระบบที่ทำให้พวกเขาสามารถปรับตัวและพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง หนึ่งในกลยุทธ์สำคัญคือการสร้างแพลตฟอร์มที่ใช้งานง่าย ทีมงานออกแบบอินเทอร์เฟซให้เป็นมิตรกับผู้ใช้ แม้ผู้ประกอบการขนาดเล็กที่ไม่เคยมีประสบการณ์ออนไลน์ ก็สามารถลงทะเบียน โพสต์สินค้าและจัดการคำสั่งซื้อได้ง่าย นี่เป็นการลดอุปสรรคการเข้าถึงตลาดโลกอย่างมหาศาล Alibaba ยังเน้นการสร้างระบบค้นหาที่มีประสิทธิภาพ พวกเขาพัฒนาระบบจัดหมวดหมู่สินค้าอย่างชัดเจน ทำให้ผู้ซื้อจากทั่วโลกสามารถค้นหาผลิตภัณฑ์ที่ต้องการได้รวดเร็ว ระบบค้นหานี้ยังรวมถึงการแนะนำผู้ขายที่น่าเชื่อถือ และสินค้าที่ตรงตามความสนใจของผู้ซื้อ ทำให้เกิดประสบการณ์การซื้อขายที่ราบรื่น ในด้านการตลาด Alibaba ใช้แนวคิดการศึกษาเพื่อสร้างผู้ประกอบการ พวกเขาให้ความรู้แก่ผู้ขายเกี่ยวกับวิธีการนำเสนอสินค้า การถ่ายภาพสินค้า การเขียนคำอธิบาย และการสื่อสารกับลูกค้าต่างประเทศ สิ่งนี้ช่วยให้ผู้ขายปรับปรุงคุณภาพสินค้าและการบริการ ทำให้ผู้ซื้อเกิดความมั่นใจและกลับมาซื้อซ้ำ ระบบชำระเงินและการจัดการความเสี่ยงยังเป็นอีกหัวใจสำคัญของความสำเร็จ Alibaba เริ่มพัฒนาระบบ Escrow เพื่อให้ผู้ซื้อสามารถจ่ายเงินได้อย่างปลอดภัย ระบบนี้ทำให้ผู้ขายได้รับเงิน เมื่อผู้ซื้อยืนยันว่าพอใจกับสินค้า และยังช่วยลดความเสี่ยงในการโกงหรือข้อผิดพลาดในการทำธุรกรรม การสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องการเงินนี้ทำให้ Alibaba กลายเป็นแพลตฟอร์มที่ผู้ซื้อและผู้ขายไว้ใจ ในด้านโลจิสติกส์ Alibaba เริ่มร่วมมือกับบริษัทขนส่งทั้งในจีนและต่างประเทศ การจัดส่งสินค้ารวดเร็วและเชื่อถือได้ เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการทำธุรกิจระหว่างประเทศ ทีมงานต้องประสานงานกับพันธมิตรขนส่ง เพื่อให้ผู้ซื้อได้รับสินค้าอย่างรวดเร็วและตรงตามเวลาที่กำหนด นอกจากนี้การสร้างระบบรีวิวและคะแนนผู้ขายยังช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ ผู้ซื้อสามารถตรวจสอบประวัติการขาย รีวิวจากผู้ซื้อรายอื่น และคะแนนความพึงพอใจ สิ่งนี้เป็นแรงจูงใจให้ผู้ขายปรับปรุงบริการและสินค้าอยู่เสมอ และช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ซื้อที่อาจยังไม่เคยทำธุรกรรมกับผู้ขายรายนั้นมาก่อน ในเชิงธุรกิจ การบุกตลาดโลกของ Alibaba ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจเรื่องวัฒนธรรมและกฎหมายระหว่างประเทศ ทีมงานต้องศึกษาและปรับตัวให้เข้ากับข้อกำหนดด้านภาษี นโยบายส่งออก และกฎหมายต่างๆ ของแต่ละประเทศ เพื่อให้ธุรกรรมเป็นไปอย่างราบรื่นและลดความเสี่ยงทางธุรกิจ ช่วงปี 2004 ถึง 2005 Alibaba ยังเริ่มได้รับการสนใจจากนักลงทุนต่างชาติ การได้รับทุนสนับสนุนไม่เพียงช่วยให้บริษัทขยายตัวอย่างรวดเร็ว แต่ยังช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ขายและผู้ซื้อในตลาดต่างประเทศ การยอมรับจากนักลงทุนและผู้เชี่ยวชาญระดับโลกทำให้ Alibaba สามารถแข่งขันกับบริษัทข้ามชาติ และผู้เล่นในตลาดโลกได้อย่างมั่นใจ Alibaba ยังให้ความสำคัญกับการสร้างชุมชนออนไลน์ ทีมงานพัฒนาฟีเจอร์ให้ผู้ซื้อและผู้ขายสามารถสื่อสาร แสดงความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ สิ่งนี้ไม่เพียงสร้างความเชื่อมั่น แต่ยังช่วยสร้างเครือข่ายธุรกิจที่แข็งแกร่งและยั่งยืน ในมุมมองของเทคโนโลยี Alibaba มุ่งเน้นการพัฒนาระบบให้สามารถรองรับผู้ใช้จำนวนมาก การออกแบบฐานข้อมูลและเซิร์ฟเวอร์ เพื่อรองรับธุรกรรมที่เติบโตอย่างรวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ระบบต้องมีความเสถียรแม้จำนวนผู้ใช้งานจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล และต้องสามารถรองรับความซับซ้อนของธุรกรรมระหว่างประเทศได้ ความสำเร็จในช่วงนี้ยังสะท้อนถึงความเข้าใจเรื่องกลยุทธ์การเติบโต Alibaba ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงการขยายตัวในเชิงปริมาณ แต่ยังเน้นคุณภาพของบริการ การสร้างระบบสนับสนุนผู้ขาย และการสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ซื้อ การผสมประสานระหว่างกลยุทธ์ การศึกษาและเทคโนโลยีทำให้ Alibaba สามารถยืนหยัดและเติบโตในตลาดโลกได้ อีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญคือวิสัยทัศน์ของ Jack Ma เขาไม่เพียงมองธุรกิจในแง่การขายสินค้า แต่ยังมองภาพรวมของระบบนิเวศธุรกิจออนไลน์ การสร้าง B2B B2C C2C ระบบชำระเงินและโลจิสติกส์ ทุกอย่างเชื่อมโยงกันอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ Alibaba กลายเป็นแพลตฟอร์มครบวงจร และนี่คืออีกบทเรียนสำคัญจาก Alibaba การเข้าใจผู้ใช้ การสร้างความเชื่อมั่น และการปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของตลาดโลก เป็นหัวใจของความสำเร็จ บริษัท startup ที่ต้องการขยายสู่ตลาดโลก ควรเรียนรู้จากแนวทางนี้ การสร้างระบบนิเวศที่ครบวงจร และเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ จะสร้างความยั่งยืนในระยะยาว
เมื่อ Alibaba ก้าวเข้าสู่ตลาดโลก การเรียนรู้จากข้อผิดพลาด และการปรับตัวอย่างรวดเร็ว คือกุญแจสำคัญ ทีมงานเข้าใจว่าการแข่งขันในระดับนานาชาติ ต้องมีทั้งความยืดหยุ่นและความแม่นยำ บริษัทต้องปรับตัวให้เข้ากับความคาดหวังของผู้บริโภคในแต่ละภูมิภาค ทั้งเรื่องบริการหลังการขาย การจัดส่ง และมาตรฐานคุณภาพสินค้า
หนึ่งในกลยุทธ์สำคัญของ Alibaba คือการสร้างระบบสนับสนุนผู้ขายอย่างครบวงจร ผู้ประกอบการรายเล็กที่เพิ่งเข้ามาใช้แพลตฟอร์ม จะได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับการถ่ายภาพสินค้า การเขียนคำอธิบาย และการตั้งราคาที่เหมาะสม การให้ความรู้เหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้ผู้ขายปรับตัว แต่ยังสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ซื้อว่าแพลตฟอร์มนี้สามารถเชื่อถือได้ ในช่วงปี 2004 ถึง 2005 ทีมงานยังเริ่มพัฒนาระบบการจัดการความเสี่ยง และระบบ Escrow ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ระบบนี้ช่วยลดความกังวลของผู้ซื้อเมื่อซื้อสินค้าจากต่างประเทศ ผู้ซื้อสามารถชำระเงินผ่านแพลตฟอร์ม และผู้ขายจะได้รับเงินเมื่อผู้ซื้อยืนยันว่าได้รับสินค้าและพอใจ นี่เป็นการสร้างความไว้วางใจที่สำคัญสำหรับการค้าระหว่างประเทศ การสร้างชุมชนออนไลน์ยังเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่สำคัญ Alibaba สนับสนุนให้ผู้ซื้อและผู้ขายสามารถให้คะแนน รีวิว และแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน สิ่งนี้ไม่เพียงสร้างความเชื่อมั่น แต่ยังช่วยให้แพลตฟอร์มสามารถเรียนรู้และปรับปรุงบริการได้อย่างต่อเนื่อง ในแง่เทคโนโลยี ทีมงานพัฒนาระบบให้สามารถรองรับผู้ใช้จำนวนมาก และธุรกรรมซับซ้อน การออกแบบฐานข้อมูล เซิร์ฟเวอร์ และระบบค้นหาให้มีประสิทธิภาพสูง ทำให้แพลตฟอร์มสามารถรองรับจำนวนผู้ใช้ที่เติบโตอย่างรวดเร็ว และธุรกรรมระหว่างประเทศที่ซับซ้อน Alibaba ยังให้ความสำคัญกับการวิเคราะห์ข้อมูล พวกเขาใช้ข้อมูลการซื้อขายและพฤติกรรมผู้ใช้ในการปรับปรุงระบบค้นหา การแนะนำสินค้า และกลยุทธ์การตลาด ข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้แพลตฟอร์มสามารถตอบสนองความต้องการของผู้ซื้อได้อย่างแม่นยำและทันเวลา นอกจากนี้การร่วมมือกับบริษัทโลจิสติกส์และการสร้างเครือข่ายพันธมิตรระหว่างประเทศ ช่วยให้ Alibaba สามารถจัดส่งสินค้าได้รวดเร็วและเชื่อถือได้ สิ่งนี้เป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ซื้อและขยายตลาดไปยังประเทศต่างๆ ในด้านการแข่งขัน Alibaba ต้องเผชิญกับผู้เล่นระดับโลกอย่าง eBay และ Amazon แต่ด้วยการเข้าใจตลาดจีนอย่างลึกซึ้ง การสร้างความเชื่อมั่น และการให้การสนับสนุนผู้ประกอบการ Alibaba สามารถสร้างความแตกต่างและแข็งแกร่งในตลาดได้ สิ่งที่สำคัญอีกประการคือการวางกลยุทธ์ระยะยาว ทีมงานมองว่าการสร้างแพลตฟอร์มที่แข็งแกร่งและมีความยั่งยืนสำคัญกว่าการเติบโตแบบรวดเร็วเพียงอย่างเดียว การลงทุนในเทคโนโลยี การสนับสนุนผู้ขาย และการสร้างความเชื่อมั่น เป็นสิ่งที่สร้างความมั่นคงให้กับธุรกิจในระยะยาว การเข้าสู่ตลาดโลกของ Alibaba ในช่วงปี 2003 ถึง 2005 เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการรวมวิสัยทัศน์ กลยุทธ์ และเทคโนโลยี
การเติบโตนี้ไม่ใช่เรื่องโชค แต่เกิดจากการทำงานอย่างมุ่งมั่น การปรับตัวอย่างต่อเนื่อง และการเข้าใจความต้องการของผู้ใช้ทุกระดับ เรื่องราวของ Alibaba ในช่วงนี้ยังสะท้อนให้เห็นว่า การสร้างระบบนิเวศครบวงจร และการเข้าใจผู้ใช้สามารถทำให้บริษัทจากประเทศเดียวก้าวขึ้นสู่เวทีโลกได้ การให้ความสำคัญกับคุณภาพ การสนับสนุนผู้ขาย และการสร้างความเชื่อมั่นในผู้ซื้อ คือหัวใจสำคัญของความสำเร็จ สุดท้าย ความสำเร็จของ Alibaba ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ eCommerce ในจีน แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้startup ทั่วโลก เห็นว่าการมองการไกล การปรับตัว และการให้ความสำคัญกับผู้ใช้ สามารถสร้างความแตกต่าง และเติบโตในระดับโลกได้
หลังจากที่ Alibaba สามารถวางรากฐานในตลาดโลกได้แล้ว ช่วงปี 2004 ถึง 2005 ถือเป็นเวลาที่บริษัทเริ่มทดลองแนวคิดใหม่ๆ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ทั้งการปรับปรุงระบบค้นหา การใช้เทคโนโลยีเพื่อจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ และการสร้างฟีเจอร์ที่จะช่วยให้ผู้ซื้อและผู้ขายสื่อสารกันได้ง่ายขึ้น หนึ่งในความสำเร็จสำคัญ คือการสร้างเครื่องมือสนับสนุนผู้ขาย ให้สามารถวิเคราะห์แนวโน้มความต้องการของตลาดโลกได้ ด้วยข้อมูลการซื้อขายและพฤติกรรมผู้ใช้ บริษัทสามารถแนะนำสินค้าและปรับกลยุทธ์ให้ผู้ขายมีโอกาสขายได้มากขึ้น นี่คือการเปลี่ยนแพลตฟอร์มจากตลาดออนไลน์ธรรมดา ให้กลายเป็นระบบนิเวศธุรกิจที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทุกฝ่าย Alibaba ยังพัฒนาเครื่องมือด้านโลจิสติกให้มีประสิทธิภาพสูง การร่วมมือกับบริษัทขนส่งระหว่างประเทศ ช่วยให้สินค้าจากจีนสามารถเข้าถึงผู้ซื้อทั่วโลกได้รวดเร็วและน่าเชื่อถือ การจัดส่งที่มีประสิทธิภาพเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างความพึงพอใจและความเชื่อมั่นของผู้ซื้อ ในด้านเทคโนโลยี ทีมงานเริ่มให้ความสำคัญกับระบบสเกลใหญ่ และฐานข้อมูลที่รองรับธุรกรรมจำนวนมหาศาล การออกแบบระบบให้เสถียรและสามารถทำงานได้ แม้ปริมาณผู้ใช้เพิ่มขึ้น เป็นสิ่งที่ทำให้แพลตฟอร์มสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง และรองรับความซับซ้อนของตลาดโลก การสร้างชุมชนผู้ใช้งานยังเป็นกลยุทธ์สำคัญ ผู้ซื้อและผู้ขายสามารถรีวิว แสดงความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ สิ่งนี้ช่วยสร้างความเชื่อมั่น ความน่าเชื่อถือ นอกจากนี้ยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ Alibaba เรียนรู้และปรับปรุงบริการอย่างต่อเนื่อง กลยุทธ์ทางการตลาดในต่างประเทศ เน้นการสร้างความเชื่อมั่น การให้ข้อมูลครบถ้วน และการให้บริการที่มิตร บริษัทให้ความสำคัญกับการสร้างความเข้าใจในวัฒนธรรม และความคาดหวังของผู้ซื้อในแต่ละภูมิภาค การปรับตัวอย่างต่อเนื่องนี้ทำให้ Alibaba สามารถแข่งขันกับผู้เล่นระดับโลกได้อย่างมั่นใจ หนึ่งในบทเรียนสำคัญคือการให้ความสำคัญกับการสนับสนุนผู้ประกอบการ บริษัทไม่ได้เน้นเพียงการเพิ่มจำนวนผู้ขาย แต่เน้นการให้ความรู้และเครื่องมือที่จะช่วยให้ผู้ขายเติบโตไปพร้อมกับแพลตฟอร์ม การสร้างความร่วมมือและความสัมพันธ์เชิงบวกนี้ เป็นสิ่งที่ทำให้ระบบนิเวศของ Alibaba แข็งแกร่งและยั่งยืน ในช่วงปีนี้ Alibaba เริ่มได้รับการยอมรับจากนักลงทุนระดับโลก ความสำเร็จของบริษัทไม่เพียงสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้ แต่ยังดึงดูดทุนสนับสนุนและพันธมิตรทางธุรกิจ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการขยายตัวในระยะยาว การบุกตลาดโลกของ Alibaba แสดงให้เห็นว่าการเติบโตไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากการวางกลยุทธ์อย่างชัดเจน การเข้าใจผู้ใช้ การสร้างความเชื่อมั่น และการปรับตัวต่อความเปลี่ยนแปลงในตลาดโลกเป็นหัวใจสำคัญ ความสำเร็จนี้เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับ startup ทั่วโลกที่ต้องการขยายธุรกิจสู่เวทีนานาชาติ ในมุมมองของธุรกิจและเทคโนโลยี เราจะเห็นว่าการรวมวิสัยทัศน์ กลยุทธ์ และเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาล Alibaba ไม่เพียงสร้างแพลตฟอร์ม แต่สร้างระบบนิเวศที่เชื่อมโยงผู้ซื้อ ผู้ขาย และพันธมิตรทางธุรกิจเข้าด้วยกันอย่างยั่งยืน และนี่คืออีกบทเรียนสำคัญของ Alibaba การทำความเข้าใจผู้ใช้ การสร้างความเชื่อมั่น และการปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของตลาดโลก คือกุญแจสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน บริษัทไม่ได้แค่ขายสินค้า แต่สร้างเครื่องมือและระบบสนับสนุนที่ทำให้ทุกฝ่ายสามารถเติบโตไปพร้อมกัน
เมื่อ Alibaba เดินทางมาถึงจุดนี้ในช่วงปี 2005 สิ่งที่เห็นชัดเจนคือ บริษัทไม่ได้เป็นเพียงแพลตฟอร์ม eCommerce แต่เป็นตัวกลางสร้างระบบนิเวศธุรกิจระดับโลก Jack Ma และทีมงานมองไกลเกินกว่าการขายสินค้า พวกเขามองเห็นภาพรวมของการเชื่อมต่อผู้ผลิต ผู้ขาย ผู้ซื้อ และพันธมิตรธุรกิจเข้าด้วยกัน หนึ่งในกุญแจสำคัญของความสำเร็จ คือการรักษาความสมดุลระหว่างการเติบโตและคุณภาพ Alibaba ไม่เพียงมุ่งเน้นการเพิ่มจำนวนผู้ขายหรือผู้ซื้อ แต่ยังให้ความสำคัญกับประสบการณ์ผู้ใช้ การสร้างความเชื่อมั่น และการสนับสนุนผู้ประกอบการให้สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ ในช่วงเวลานี้ Alibaba เริ่มเห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ การเติบโตของผู้ใช้ การขยายตัวของธุรกรรมระหว่างประเทศ และความสำเร็จของ Taobao ทั้งหมดสะท้อนถึงความสำเร็จในการรวมเทคโนโลยี กลยุทธ์ และวิสัยทัศน์เข้าด้วยกัน ระบบค้นหาที่มีประสิทธิภาพ ระบบชำระเงินที่ปลอดภัย และระบบสนับสนุนผู้ขายที่ครบวงจร ทำให้แพลตฟอร์มสามารถแข่งขันในเวทีโลกได้อย่างมั่นคง การสร้างความเชื่อมั่นระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายยังเป็นหัวใจสำคัญ ฟีเจอร์อย่างการรีวิว คะแนนผู้ขาย และระบบ Escrow ช่วยให้ทุกฝ่ายมั่นใจในธุรกรรม และสร้างความยั่งยืนให้กับแพลตฟอร์ม ระบบนี้ยังช่วยให้ Alibaba สามารถเรียนรู้และปรับปรุงบริการอย่างต่อเนื่อง
Alibaba ไม่ได้หยุดเพียงแค่การขายสินค้า แต่เริ่มมองหาโอกาสในการขยายโมเดลธุรกิจ เช่น การสนับสนุนผู้ประกอบการในการวิเคราะห์ข้อมูลตลาด การแนะนำสินค้าที่ตรงกับความต้องการของผู้ซื้อ และการสร้างฟีเจอร์ที่จะช่วยให้ธุรกรรมเป็นไปอย่างราบรื่น การปรับตัวอย่างต่อเนื่องนี้เป็นสิ่งที่ทำให้บริษัทสามารถเติบโตในระดับโลกได้ ในด้านเทคโนโลยี ทีมงานให้ความสำคัญกับการออกแบบระบบให้รองรับผู้ใช้จำนวนมาก การจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ และการประมวลผลธุรกรรมซับซ้อน สิ่งนี้ทำให้แพลตฟอร์มสามารถทำงานได้เสถียรและตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ในเวลาเดียวกัน การขยายตัวในตลาดโลกยังสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของ Jack Ma เขาไม่มองเพียงแค่การเติบโตของรายได้ แต่ยังมองถึงการสร้างระบบที่ทำให้ผู้ประกอบการจีนสามารถแข่งขันในเวทีโลกได้ การให้ความรู้ สนับสนุนและสร้างความเชื่อมั่น เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ Alibaba แตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่น ๆ บทเรียนสำคัญจากช่วงปี 2003 ถึง 2005 คือการสร้างระบบนิเวศที่ครบวงจร การเข้าใจผู้ใช้ การปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของตลาด และการสร้างความเชื่อมั่น เป็นปัจจัยสำคัญในการเติบโตในตลาดโลก ความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากการวางแผน การเรียนรู้ และการทำงานอย่างมุ่งมั่น ในที่สุด การบุกตลาดโลกของ Alibaba ทำให้บริษัทกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญในวงการ eCommerce ระดับโลก การสร้างแพลตฟอร์มที่ครบวงจร การสนับสนุนผู้ประกอบการ และการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้ เป็นรากฐานสำคัญของความสำเร็จ และเป็นตัวอย่างที่startup ทั่วโลกควรเรียนรู้ เรื่องราวของ Alibaba ในช่วงปี 2003 ถึง 2005 แสดงให้เห็นว่าการเติบโตระดับโลกไม่ได้เกิดจากเทคโนโลยีล้ำหน้าเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการรวมกันของวิสัยทัศน์ การวางกลยุทธ์ การเข้าใจผู้ใช้ และการปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของตลาดอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ถ้าชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม EDD Channel ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและเทรนด์ใหม่ๆในโลกเทคโนโลยี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ